สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปนี้อยู่ห้วยครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งปลาครับ อยู่ห้วย เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้ว วันนี้ปลาลงห้วยครับ เลาะเบิ่งห้วยครับผม ห้วยก็สิฮกแหน่ แต่ว่าปลาหลายหลายครับ อากาศยังหนาวอยู่ ผู้เฒ่าพากันลงห้วยครับ น้ำบ่เลิกเลยครับ น้ำประมาณเพียงเอว น้ำเพียงเอว อย่างเลิกก็บ่เกินนี่นะครับผม บ่เกินเอิก เพียงเอิก เพียงเอวนี่ครับ แต่ว่าปลา โอ้ย สังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งน้ำ ยุบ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  ผมซอมๆเบิ่งแล้วมันสิมีแต่ปลาตะเพียนหลายครับ ปลาข่อก็สิมีแหน่ แต่ส่วนมากสิเป็นปลาตะเพียน มันกินหญ้า มันหากินหญ้าครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ ตัวส่ำฝ่ามือพุ้นนะครับ เป็นฝูงเป็นฝูงเลยครับ ยิบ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  เห็นปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ นั่นนะครับ เห็นบ่ครับ หม่องน้ำติ่งๆ น่ะ มีแต่ปลาตะเพียนนะครับ เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ครับ โดดสวบกินหญ้า ตัวส่ำฝ่ามือนี่แหละครับ อากาศยังเย็นอยู่ครับผม คันฮ้อนนี่ โอ้ย ผู้เฒ่าอดบ่ได้ดอกครับ ลงเล่นน้ำ แล้วเขาเจ้าก็มารื้อแล้วครับ รื้อห้วย มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนเขาเจ้ารื้อ คันมีเวลาว่างนะครับ มื้อนี้ว่างครับผม วันหยุดผม <laughs> ปลาตะเพียนนะครับ อยู่ในป่าหญ้าครับผม เป็นฝูงเลยครับ มันอยู่ในป่าหญ้าครับ มันบ่ออกมา หม่องน้ำติ่งๆ นั่นแหละครับ น้ำก็บ่เลิกนะครับ ประมาณเพียงเอว แต่ว่าหญ้านี่มันลอยน้ำครับ ข้างล่างมันแปนดีอยู่ รื้อง่ายครับ รื้อบ่ยาก เพียงแต่อากาศมันเย็นอยู่ครับ น้ำมันเย็นอยู่ ผู้เฒ่าเลยบ่ลงครับ ทุ่งนาว่างเปล่าครับพี่น้อง ทางพุ้นก็กำลังปลูกอ้อยปลูกมันกันครับ เสียบมัน หาเลาะห้วยเลาะฮ่องครับพี่น้อง โชคดีก็สิได้พ้อผึ้ง หาโชคดีครับ ผึ้งมันเคยอยู่นำเลาะห้วยเลาะซานห้วย หม่องใดมีน้ำนะครับผม เพิ่นมักอยู่ เพิ่นก็อาศัยน้ำคือกันนะครับ ริมห้วยก็สิมีแต่กอไผ่ครับ อากาศเย็นเย็นครับพี่น้อง อยู่นี่ เลาะริมห้วยครับ เป็นแต่มีผึ้งเลยครับพี่น้อง เป็นแต่เรามาอยู่ อากาศดีๆ สิเย็นๆ นะสิ น้ำ นี่ครับห้วย รื้อบ่ยากครับ พื้นมันแก่น มันบ่มีขี้ตม หญ้ามันก็ลอยอยู่ซื่อ นี่นะห้วยครับ ฮก แต่ว่าปลาหลาย สิมีใบไผ่เนี่ยครับผม มันเป็นกอไผ่ โอ้ย เป็นแต่มีผึ้งเลยครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นสำสาต้นนี่นะ เป็นแต่มาอยู่ครับ เดี๋ยวข้ามไปข้างนั้นครับ ข้ามไปฝั่งทางพุ้น ฝายน้ำล้น หน้าน้ำเพิ่นกักน้ำไว้ ปีนี้บ่กัก ฝายนี้บ่ปลูกของครับ ฝายนี้เขาเจ้าบ่ปลูกของเลย บ่กักน้ำไว้ ปล่อยน้ำถิ่มเลยครับผม ประตูกักน้ำ ปลามาขอนอยู่นี่แท้ครับพี่น้อง มันสิเป็นบั้ง เป็นบั้ง เป็นบั้งเนี่ยครับผม บ่ได้มีฮอยหรือมีฮอยคนตึกหรอบ่ ทางใต้บ่ได้มีร่องรอยรื้อเลยครับผม ห้วยมันสิเป็นบล็อก เป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อกลงไปเรื่อยๆ ครับผม ลงไปผ่านสามสี่หมู่บ้านนะครับผม แต่ว่าหน้าแล้งนี่คึกคื้นคักขนาดครับผม ผู้เฒ่าหาอาบน้ำ เซาฮ้อน ตึกแหครับผม ตอนนี้ยังหนาวอยู่ครับผม ปีใหม่ เดือนธันวาครับ บ่ฮอดปีใหม่ซ้ำ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งข้ามมาฝั่งนี้ เสียงปลาสวยอยู่จุบๆ แถวนี้เป็นตามีเผิ้งนะครับผม เป็นโพน เป็นโพนกลางไฮ่กลางนาครับผม เหยาะแยะเป็นตามีเผิ้งครับ มันต้องมีอยู่ดอกครับผม บ่ได้ย่างไปเบิ่ง ฮ้อนแฮงครับ อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกอ้อยเบิดแล้วครับผม อ้อยลงไฮ่นาครับ ทางนี้หกๆ ครับผม เดี๋ยวลงไฮ่นาดีกว่าครับ ส่วนทางพุ้นเขาเจ้าเลี้ยงงัว งัวอยู่ครับ งัวสี่ห้าตัว ห้าหกตัว เจ็ดตัว ปลาตะเพียนอยู่หม่องนี้แหละครับ ในป่าหญ้าตัวนี้ ข้ามมาฝั่งนี้แล้ว มันอยู่ในป่าหญ้าครับ มันบ่ออกมา บ่ออกมาโล่งๆ ห้วยเป็นแปนครับ ห้วยวังนี่เป็นแปนพุ้นน่ะ แตกหยวบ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 อยู่ครับ แต่เบิ่งๆ อยู่ในป่าหญ้า วังเดียวกันครับผม ยาวเลยครับผม ยาวขึ้นไปเทิงพุ้นครับ น้ำประมาณเพียงเอว ห้วยแปนครับ ห้วยนี่ หญ้ามัน หน้าน้ำเต็มฝั่ง หญ้ามันเลื้อยออกมา แต่ว่าพื้นมันแปนครับ รื้อง่ายง่าย มีปลาเด้ครับพี่น้อง จักหน่อยผู้เฒ่าก็ลงมาลุยแล้ว ฮ้อนๆ จักหน่อยครับ พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งปลาในหญ้า ปุ๊บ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  สังเกตเบิ่งแล้วมันสิโดดกินหญ้าครับ มันพากันโดดกินหญ้า ปลาตะเพียนครับ มันกินหญ้า ปลากินพืช หลายอยู่ครับ มาสุดพี้แล้วครับ วังนี้ ห้วยนี้มาสุดนี่ครับ ยาวเติบ ยาวเกือบเป็น 100 เมตรพุ้นแล้วครับ ห้วยนี้ วังนี้ยาว ทางเทิงมันสิเป็นหม่องน้ำโตนครับ เพราะมันหน้าน้ำหลาย มันก็ได้แปน โอ้ จะได้สิข้ามไปฝั่งนั้นได้ปะเนี่ย <laughs> ลุยไปทางพี้บ่ครับ แสดงว่าน้ำแห้งครับพี่น้อง กอไผ่มันสุดเลย คูขาด นี่วังหนึ่งครับ โอ้ย วังนี่คักคัก หญ้าขน แต่บ่ได้ดอก วังนี่มันหกแฮงครับ ขี้ตมครับ วังนี่ขี้ตม คนบ่ค่อยรื้อครับผม ขี้ตมมันหลาย กอไผ่ครับ ทางสิไป เย็นเย็นครับพี่น้องแถวๆ นี้ นี่ใส่ฮ่มกอไผ่มันได้เย็นครับ ไปครับผม พ้อกันอยู่ฝั่งพุ้นครับ เย็นเย็นครับพี่น้อง ข้ามมาแล้ว ใต้ฮ่มไผ่ โอ้ย เย็นคักขนาดครับผม กอไผ่มันล้ม เย็นจ่อยๆ ได้คลานไปครับพี่น้อง โอ้ย เป็นแต่มีฮังผึ้งครับ เพิ่นคือบ่มาอยู่จั่งซี้แหน่ ต่ำๆ จั่งซี้เนาะ <laughs> ฟุกเลยเหรอครับพี่น้อง คันมาเห็นนี่ คลานไปครับผม ข้ามมาแล้วครับพี่น้อง ข้ามมาอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วครับผม กลับคืนมาฝั่งบ้านนะครับผม ฝั่งพุ้นงัว <laughs> ฝั่งห้วยจะเป็นนี่นะครับผม พุ้นหมู่บ้าน ห้วยกะโฮกๆ ครับผม หม่องคนกักน้ำไว้ กักน้ำไว้ปลูกผักครับผม หน้าแล้งครับผม นี่อัดเฟืองนะครับผม อัดเฟืองไว้งัวแล้ว แดดฮ้อนครับผมพี่น้อง อัดเฟืองไว้พันได้เก็บอยู่ครับ อัดพันได้แล้วหรอกครับผม ทั้งพุ้นก็พันอัดอยู่ เข้าคิวครับผม รถอัดเฟืองก็ได้ <laughs> รถอัดเฟืองหรือรถปลูกอ้อยครับผม แล่นอยู่ถนน เฟืองก็อัดแพงๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ทั้งปีก้อน 20 นะครับ 20 กว่าบาท ก้อนหนึ่งครับผม ค่าอัดแพงอยู่ครับ ผมแนมไปเห็นฝากทางฝั่งพุ้นครับผม คือรถปลูกอ้อยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับผม ติดตามด้วยครับ เฟืองป่านี่ว่าอัดอยู่ครับ หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง แดดฮ้อนเปรียงๆ เลยครับ โอ้ย แดดฮ้อนครับพี่น้อง แดดฮ้อน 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 รถปลูกอ้อยดีครับ ถนนตามชนบท รถก็หลายครับ มันเป็นทางลัด ทางลัดขอนแก่นเข้ากาฬสินธุ์ครับผม ลัดไปกระนวน ไปอำเภอกระนวน ไปอุดร ลัดไปสกลไปสิครับผม มันใกล้ สามสี่จังหวัดแล่น มันเป็นทางลัดครับ แล่นเส้นนี้นะครับ รถรุ่นใหญ่ครับผม ฮอดแล้วครับผม เบิ่งวิธีการปลูกอ้อยครับผม ใส่รถปลูก คนป้อนสองคนครับ ข้างหลังที่เป็นกระโปงปุ๋ยครับผม นี่ครับปุ๋ยเพิ่น 50 กิโล 14 4 4 ครับผม สูตรตราคนเขียวครับ ปุ๋ยตราคนเขียว วิธีการก็จะประมาณนี้ครับ ใส่คนป้อน ยกร่อง ป้อนอ้อยลง ทั้งกลบ ทั้งใส่ปุ๋ย เบ็ดเสร็จเลยครับผม ไปทีเดียวเลยครับ หม่องหัวงานก็จะมีคนสามไปนำครับ หม่องใดมันไถบ่ถึง ไถบ่เข้า เฮ็ดงานกลางแจ้งครับพี่น้อง แดดร้อนคักขนาดเด้ครับปีนี้ มันถึงเทศกาลนะครับผม เทศกาลตัดอ้อย โรงงานเปิดแล้วครับผม ทั้งตัดทั้งปลูกแล้วครับ โรงงานเปิดแล้ว ผู้ใดหยุดได้ต่อสองกะโละ คือแปลงนี่ครับผม เพิ่นได้ต่อสอง เพิ่นเอาต่อสอง เพิ่นตัดไปขายแล้วครับนี่ เพิ่นก็โละ โละใหม่แล้วก็ปลูกใหม่แล้วครับผม ปลูกใหม่ อยู่ใกล้ห้วยครับผม สูบน้ำใส่ยามอ้อยน้อย รถไถรุ่นใหญ่ สบายเลยครับผม มันแฮง <laughs> เป็นรถแฮง ใกล้สิแล้วแล้วครับผม แปลงนี้ เหลือบ่กี่ข้อ ปลูกอ้อยกะใส่รถมันก็ประหยัดคนไปนำครับผม แรงงานใส่สองสามคน สามคนสี่คน นี่ครับพันธุ์อ้อยเพิ่น พันธุ์อ้อยเอาไว้ใต้ๆ เบิดแล้วก็แล่นมาเอาครับผม แนมเบิ่งพันธุ์อ้อยน่าจะเป็น 38 บ่ ขอนแก่น หรืออู่ทอง น้ำหนักดีเลยครับ อ้อยพันธุ์นี้ ขอนแก่น 3 ครับผม น่าจะเป็นพันธุ์นั้นนะครับ พันธุ์อ้อยก็เปลืองอยู่เด้ครับ เทคนิคการปลูก เทคนิคในการปลูกแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับผม คนเขาเจ้าเอาคลองหนึ่งนี่เอาให้จบเลยเที่ยวเดียวเลยครับ บ่ได้มาเก็บครับ เสร็จคลองหนึ่ง จอดกันแล้ว จอดแล้ววันนี้ก็ไปเริ่มต้นใหม่ครับผม ไปเริ่มต้นริม เริ่มต้นคลองใหม่ครับผม ไปริม ไปฮอดฝั่งพุ้นก็เฮ็ดแบบเดียวกันครับผม เอาพันธุ์อ้อยแล้วครับผม พันธุ์อ้อยบ่พอ พันธุ์อ้อยบ่พอครับ เติมพันธุ์อ้อยก่อนครับ มีคดีติดตัว
มีคดีติดตัว
เปิดหน้าบ่ได้
เปิดหน้าบ่ได้ ลักเงินเมีย
โอ้
ลักเงินเมียซื้อเหล้ากิน
โจรอยู่นี่ติ
โจรอยู่นี่แล้ว
โอ้ย หมดไปดิปุ๋ย
ปุ๋ยเฮาก็หมดสิ
ยังอมเดียว
เพิ่นพักเที่ยงนะครับ พี่น้องครับ บ่แล้วหรอกครับมื้อนี้ แดดฮ้อน
เออ พักซะก่อน
เพิ่นพัก
ปุ๋ยเฮาก็ลงหลายแท้
เอาบ่หลายดอก
หม่องใส่ปุ๋ยครับ
ใส่ปุ๋ย เปิด เอาน้ำมากินน้ำไปเด้อ
นี่ครับผม ปุ๋ยสิประมาณนี้ครับ มันสิมี NC กึ่งเคมีครับผม ผสมกัน ยามนั้นป้อนก็ลงอยู่นะครับผม
พักเที่ยง พักเที่ยง
ใส่เครื่องทุ่นแรงสมัยคุมื้อนี่ครับผม สำบาย บ่ได้ใช้แรงงานหลาย
ยุ่งยากอยู่ดอก มันตออ้อยหลาย
แม่น มันอ้อยกำลังหม้างใหม่เนาะ
หม้างใหม่มัน
หม้างแล้วเสียบเลยมันนี่แหม
ผ้าล้อมัน บ่ดีปานใด
หม้างแล้วเพิ่นก็ปลูกเลยครับผม ป่านี้ ก็บ่ได้งามปานใดครับผม มันคาตออ้อย เพิ่นพักเที่ยงครับพี่น้อง วิธีการก็สิประมาณนี้นะครับผม ตามที่เห็นครับผม รถปลูกอ้อย นี่พันธุ์อ้อยครับผม พันธุ์อ้อยเพิ่น มาก็เอาขึ้นนี้ ปุ๋ยก็ใส่นี้ นั่นก็ใส่คนป้อน ใส่คนป้อนสองคนครับผม นี่ช่องมัน นี่สองป้อน ป้อนอ้อยสองคนครับผม นั่งนี่ สบายเด้อครับผม สามคนทำงานได้สบายเด้อครับ ปลูกอ้อยเป็นแปลง <laughs> เนาะ หัวงานหม่องใดมันบ่ถึง เขาบ่ถึงก็ใส่คนสามเอาครับ วิธีการก็สิประมาณนี้ครับผม เพิ่นไปพักเที่ยงแล้วครับผม พักเที่ยงกินข้าวแล้ว แดดฮ้อนครับผม บ่ายโมงกว่าแล้ว จะบ่าย 2 แล้วครับ วิธีการก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม EP หน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่มาเบิ่งมาชมครับผม ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ